สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี กายุโกภวะภิวาทนาเสเลสเนจมาวาทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มานิอาเดปังสุกุลจีวรานิ
อิมานิปังสุกุลติปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะสาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมาหิตายะสุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังปังสักกุลจีวรังอสังกริหังปากุล
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
ปมาเทนะ
เอเรปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตุโนภันเต
ขมัตุโนภันเต
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพังอปราทัง
สัพพังอปราทัง
ขมัตุโนภันเต
ขมัตุโนภันเต
เถเรปมาเทนะ
เถเรปมาเทนะ
ทวารัตเยนะกตัง
ทวารัตเยนะกตัง
สัพพัง
อะหัง หะมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง อะหังหะมามิตุมเหหิปิเมขมิตพัง อะหังเมตุมเหหิปิเมขมิตพัง อะหังขมามิ ตุมเหหิปิเมขมิตพัง
เมภันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังคาตพังสาธุ
ทั้งหลายที่เรา เกิดขึ้นในใจของเราก็ขอให้เราท่านทั้งหลายทั้งฝ่ายสันกรรมก็ดีฝ่ายมุกรรมก็ดีหรือว่าญาติโยมก็ดีที่มาปฏิบัติธรรมร่วมกันก็อโหสิกรรมซึ่งกันและกันอย่ามีเวรภัยอย่ามีบาปกรรมซึ่งกันมีแต่ความสุขความเจริญเจริญโต ในโอกาสพระ ก็ถอด
ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านสาธุชนคนดีทุกท่าน สำหรับชาวดาญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งการประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ปริวาสกรรมนั้น พระคุณเจ้าก็อยู่ได้ครบ9 ราตรีเจ้า หลังจากรับบิณฑบาต ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้า อุโบสถเพื่ออำพานกรรม
พรุ่งนี้จะสวด สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาให้ ผู้ที่มาร่วมพิธี ก็ยังมีอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ร่วมใส่บาตร แต่การประพฤติปฏิบัติธรรมของพระคุณเจ้านั้น ในวันนี้ก็ถือว่าท่านได้ครบ9 ราตรี ตามกำหนดแล้ว การประพฤติวัดปฏิบัติธรรมก็ถือว่าเป็นวันสุดท้าย
ที่อยู่ในมงคลสูตร ที่ท่านที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเอาไว้ ปุเพกตปุญญตา เอตมังนรมุตตมัง ความเป็นผู้ ทำบุญไว้ในปางก่อน เป็นอุดมมงคล เป็นอุดมมงคลอย่างไรนั้นขอให้ท่านทั้งหลายได้ติดตามต่อไป ท่านอธิบายเอาไว้ว่า ชนทั้งหลายเหล่าใด แต่ชาติก่อน มีความเพียรก่อสร้างสั่งสมกองการและกุศลทั้งหลาย มีการให้ทานข้าวน้ำเป็นต้น การรักษาศีลคือการสำรวมกายวาจา การเจริญภาวนามีสมถะและวิปัสสนาเป็นต้น
การฟังพระธรรมเทศนา และการ บูชาพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ ชื่อว่าปุเบกตปุญญาตา มีบุญอันบุคคลได้กระทำแล้วในการก่อน จัดเป็นมงคลความเจริญอันประเสริฐ อีกในหนึ่งท่านกล่าวเอาไว้ว่า บุคคลทั้งหลาย มีความปรารถนาพุทธภูมิ คือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า ปรารถนาปัจเจกภูมิ คือปรารถนาภูมิปรารถนาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า คนทั้งหลายเหล่านั้นย่อมสร้างสม กองการและกุศลมา เป็นเวลาช้านานเป็นอดีต ความว่า บุคคลทั้งหลายใด ได้สร้างกุศลมาแต่ชาติก่อน ย่อมให้สำเร็จสมบัติทั้งสามคือ หนึ่งมนุษย์สมบัติ เป็นกษัตริย์อันประกูลที่สูงชัน เป็นตระกูลของพระราชาหรือกุฎุมพี มหาเศรษฐีเป็นต้น สองสวรรค์สมบัติ เป็นเทพบุตรเทพธิดาเสวยสุขอยู่ในกาวสวัตตี มีหกชั้น สาม นิพพานสมบัติ นิพพานสมบัติที่ตัดซึ่งอวิชชาตัณหาฆ่ากิเลสตาย ทำลายกิเลสทิ้งเห็นของจริงคืออนัตตา สมบัติทั้งสามนี้จะมีมาก็อาศัยกุศลแต่ชาติก่อน กุศลแต่ชาติก่อนไม่มีแล้วก็แคล้วคลาดจากสมบัติทั้งสาม ไม่สำเร็จความปรารถนาได้ จะทำนาค้าขาย จะทำนาข้าวกล้าก็แห้งตาย จะค้าขายก็ขาดทุน จะพึ่งท่านผู้มีบุญ ท่านก็เบือนหน้าหนี เพราะกุศลแต่ชาติก่อน ของตนของตนไม่มีแต่หนหลัง เราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วสร้างกองการกุศลเอาไว้ จะได้เป็นเสบียงเลี้ยงตนไปในชาติหน้า ด้วยสมเด็จพระศาสดาทรงตรัสเทศนาว่า ปุเปกตปุญญาตา บุคคลใดแต่ชาติก่อน ได้สร้างกุศลเอาไว้ ย่อมเป็นนิสัยทางมรรคผลแก่บุคคลนั้น ด้วยกุศลเก่า ให้กำลังแก่กุศลใหม่ กุศลเก่าอุปมาเหมือนกันกับมรดกตกทอด ตามมาหลายชั่วตระกูล ย่อมจะบริบูรณ์ยืดยาวนานการถาวร ส่วนกุศลใหม่นั้นมีกำลังอ่อนไม่ถาวรวัฒนา จะสำเร็จมรรคผลนิพพานก็ด้วย กุศล แต่หนหลัง ฉะนั้น ให้เรารีบสร้างเอาไว้ เรารีบสร้างกุศลเอาไว้ ชาตินี้ บุญกุศลที่เราทำนี้อาจจะยังไม่ได้ให้ผล แต่ว่าบุญกุศลที่เราทำเนี่ย จะติดตาม ให้เราได้ อยู่ดีมีสุข ได้ประสบความสำเร็จ ในชาติหน้าภพหน้าต่อไป ท่านทั้งหลายที่ได้ทำบุญทำกุศลเอาไว้แล้ว เราอย่าไปโทษ ว่าทำบุญมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ทำไม เราถึงเป็นนู้นเป็นนี้คนนั้นเจ็บคนนี้ป่วย ทำมาหาก็ตรงนี้เราอย่าเพิ่งไปโทษบุญ เพราะว่าคนเราเกิดมาในชีวิตหนึ่ง ได้มีโอกาสสร้างถึงความดีและความชั่ว ถ้าเรียกตามภาษาธรรมะว่า ได้สร้างถึงบาปที่ บาปยังให้ผลอยู่ เราก็ต้องได้รับความทุกข์ เราก็ต้องเสวยความทุกข์ไปก่อน ต่อเมื่อบาปกรรม ที่เราสร้างไว้นั้นหมด อ่อนกำลังลง บุญกุศลที่เราสร้างก็จะได้ให้ผล เร็จ จะได้ดีมีสุข สมความปรารถนา ฉะนั้นเราต้องยึดหลักกรรมเนี่ยเอาไว้ให้แน่น เป็นชาวพุทธที่ เข้าใจหลัก ของความเป็นอยู่ของสัตว์โลกที่เกิดมา มีดีกับชั่วสองอย่าง ขณะใดที่เราได้รับ ผลของบาปอยู่เราก็ได้รับความทุกข์ ต่อเมื่อใด อำนาจของความดีคือบุญกุศลได้มีโอกาส ช่วงนั้นเราก็จะได้รับความสุขเสวยความสุข ทำอะไรก็สำเร็จสมความปรารถนา ดังนั้นขอให้เรา ของ บุคคลที่ได้ สร้างบุญเอาแล้วเอาไว้แล้วได้รับ ผลกรรมที่ตนเองได้ที่อยู่ข้างบนเนี่ย ได้ถ่ายอุจจาระลงมาข้างล่างมาถูกไก่ตัวที่อยู่ข้างล่าง ไก่ตัวที่อยู่ข้างล่าง ก็ถามขึ้นไปว่าใคร ถ่ายอุจจาระลงมาถูกเรา ตัวที่อยู่ข้างบน แต่ว่าพูดได้สักครู่เดียวก็ถ่ายลงมาอีก ไก่ตัวที่อยู่ข้างล่าง รู้สึกว่ามันจะ อดทนไม่ได้ ก็เลยถามขึ้นวันนี้นะ อวดอ้างสรรพคุณ อวดเก่งอวดตัวข้างบนเมื่อเขาพูดอย่างนั้น บุรุษเจ็บปากกลางคืน ได้นอนฟังไก่มันทะเลาะกัน ก็ย่องขึ้นไปจับเอาไก่เขาข้างบนเพราะว่าตัวข้างบนเนี่ย อานุภาพมากกว่าภรรยาก็เลยไปให้ สามีของตน สามีของตนก็นึกว่ามันเป็น ดาบส ผู้หนึ่งได้เป็นอาจารย์ของนายควานช้าง